I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่กันนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ นำขิงมาขูด นำเปลือกออกแบบนี้นะคะ ใช้ช้อนก็พอค่ะ ขูดออก จะใช้ขิงแก่ครึ่งกิโลนะคะ ขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นจะได้ไม่ทำงานหนักมากค่ะ ขิงครึ่งกิโลก็จะได้3ถ้วยนี้พอดีค่ะ เราใช้ขิง3ถ้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ถ้วยครึ่งค่ะ ก็จะเป็นถ้วยน้ำซุปแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปปั่นให้ละเอียดค่ะ หลังจากที่เราปั่นขิงเรียบร้อยแล้วก็ เทใส่หม้อไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นเราจะใช้กระเทียมนะคะ กระเทียม2ถ้วยค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูสด2ถ้วยเหมือนกันค่ะ นำลงไปปั่นรวมกันนะคะ เราจะปั่นพร้อมกับซีอิ๊วขาวนะคะ2ถ้วยค่ะ ปั่นไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ แล้วเราก็มาเทรวมกันไว้ในหม้อเลยค่ะ หม้อนี้เป็นภาชนะสำหรับใส่เฉยๆนะคะ เราไม่ได้ไปขึ้นตั้งเตานะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย2ถ้วยค่ะ น้ำกระเทียมดอง2ถ้วยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราจะใช้ผงมะนาวนะคะ 3 ช้อนชาค่ะ ต่อน้ำถ้วยครึ่งค่ะ คนให้ละลายแล้วก็ เทผสมลงไปในหม้อเลยนะคะ ละลายในน้ำต้มสุกนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำส้มสายชูอย่างเดียวเนี่ยมันจะฉุนเกินไปค่ะ จะฉุนกลิ่นสายชูเกินไป เราใช้ผงมะนาว นอกจากจะเพิ่มรสชาติที่อร่อยแล้วนะคะ ก็ยังเพิ่มความหอมด้วยค่ะ แล้วเราจะใส่ซีอิ๊วดำหวานนะคะ เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นซีอิ๊วดำเนี่ยมันจะมีความขมค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไป 3 ช้อนโต๊ะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นคนให้น้ำตาลทรายละลายและส่วนผสมเข้ากันดีก่อนนะคะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวค่ะ เป็นเต้าเจี้ยวที่ซื้อจากแมคโครนะคะ กระปุกละ70 บาท เต้าเจี้ยวบดสูตร1ค่ะ ใส่ให้หมดกระปุกเลยนะคะ สูตรนี้สำหรับเต้าเจี้ยว1กระปุกค่ะ เราแบ่งปันสูตรแบบไม่กักนะคะ เพื่อนๆลองทำตามดูค่ะ เพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านก็ชมนะคะว่าน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอร่อย ก่อนจะขายข้าวมันไก่นะคะ เราก็ลองผิดลองถูกมาเยอะค่ะ จนได้สูตรของตัวเอง แบบนี้โอเคเลยค่ะ เทให้หมดกระปุกเลยนะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ คนให้เต้าเจี้ยวละลาย ให้ส่วนผสมเข้ากันดี แล้วเราก็กรอกใส่ขวดเก็บไว้ค่ะ จริงๆแล้วน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ยไม่อยากให้ทำทิ้งไว้หลายวันนะคะ เพราะว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนค่ะ ที่ร้านทำสูตรนี้ก็จะขาย 1-2 วันค่ะ กรอกใส่ขวดแล้วก็แช่ถังน้ำแข็งไว้นะคะ หรือไม่ก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ กรอกใส่ถุงน้ำจิ้มขายได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของช่อง Pig Kitchen ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ